หวานหอมแล้วแบบ โอ้จริงๆเนี่ยฉันคือฉันเพิ่งเริ่มกินทุเรียนเป็นฉันก็รู้สึกได้เลยว่าเออที่นี่คือปังแจกยกทุเรียนหมุนอ่าดูดิห้าภูเต็มเลยนะคะ
เออ
กรอบนอกนุ่มในหวานในกรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
อืม ฉีกกันมาก็ยืดๆอย่างนี้
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียต้น ชาแนล นะครับตอนนี้ต้นอยู่ที่ ตลาดไอยรานะครับผมวันนี้เราจะมาดูทุเรียนกันนะครับเนี่ยซึ่งวันนี้มีทุเรียนแบบน่าสนใจมากราคาขีดละสามสิบเก้าบาทนะครับมีสามสิบห้าบาทด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า หน้าตาของทุเรียนขีดละสามสิบเก้าบาทจะเป็นยังไงกันครับ ร้านแรกที่เรามาดูนะครับนี่เป็นร้านเจ๊กุ้งนะครับ ก็จะมีขายทุเรียนหมอนทองทุเรียนก้านยาวนะครับหมอนทองก็ขายเป็นลูกก็โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก้านยาวหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็มีแบบแกะขายด้วยแกะขายนี่ มีขีดละหกสิบห้ากับขีดละสามสิบเก้าบาทนะครับ อันนี้แบบ ขีดละหกสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็อันนี้ขีดละ สามสิบเก้าบาท นะครับ แล้วก็ ไปดูต่อนะครับอย่างอันนี้ร้านเฮียตุ๊น้องมีนานะครับอันนี้ขีดละ เท่าไหร่ขีดละห้าสิบบาท หมอนทองระยอง ครับ มีก้านยาวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ร้านอื่นๆกันอีกนะครับ ร้านนี้ร้านป้อมนาดนะครับ ก็มีสองราคาเหมือนกันนะครับมี ขีดละหกสิบบาทกับขีดละสี่สิบบาทนะครับ อันนี้หกสิบนะครับอันนั้นสี่สิบ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน โหร้านนี้คนมุงเยอะเลยมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้คนมุงเยอะมากร้านนารีรัตน์นะครับ อันนี้มีขีดละสี่สิบขีดละห้าสิบห้า นะฮะ นี่กันนะฮะ อันนี้ขีดเท่าไหร่นะฮะอันนี้
ขีดขีดห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท อันนี้ก็คือแล้วแต่ แล้วแต่นี้ใช่ไหมแล้วมันต่างไงฮะขีดละสี่สิบกับ กับห้าสิบ
อ๋อต่างกันบางทีมันเนื้อนิ่มเนื้อกรอบเนี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อ
สี เนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้ถ้าเนื้อหนึ่งมันก็จะราคาสูงหน่อย
เนื้อหนึ่งก็อันนี้อันนี้คือเนื้อหนึ่งห้าสิบห้าบาทเนาะ
ประมาณนี้ค่ะห้าสิบห้าหกสิบ
ครับ อุ้ยบัตรหล่น
อ่ะทุกคนนี่คือเรามาเรามาที่นี่คือร้านนี้คือคนเยอะสุดเลยนะ
ใช่
มุง มุงเยอะมาก
แสดงว่าร้านนี้ต้องปัง
ร้านอะไรเนี่ยพี่ต้น
ชื่อร้านอะไรนะนารีรัตน์
นารีชวนชวน
นารีรัตน์
อันแล้วอย่างนี้ขายขีดเท่าไหร่เนี่ย
ขีดห้าห้าพี่เป็นเนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่ง
เนื้อหนึ่ง
ถ้าเนื้อมันจะต่างกัน ถ้าขาวหน่อยมันก็จะถูก
ครับ
ถ้าเหลืองมันก็จะหวานมัน
อ๋อ อืม
อันนี้ร้อยหกสิบก็ยังถูกนะพี่ต้นไม่แพง
นี่ไง อันนี้เกรด เอ เอ นะครับโลร้อยหกสิบแล้วก็อันนี้ ร้อยแปดสิบ อันนี้ขีดละสี่สิบบาท นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับอันนี้ขีดละห้าสิบห้าบาทนะครับอันนี้ซื้อชิมก่อนหนึ่งภูนะครับ ภูนี้ก็สองขีดนิดๆเนาะ เนื้อสวยมาก กัดเลยนะ อืม ดีครับเนื้อหนึ่ง หวานมัน
เนื้อหนึ่งคือเนื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันเนื้อหนึ่งอ่ะ เนี่ยมันยืดยืดอ่ะยืดยืด
เนื้อหนึ่งคือเนื้อที่ดีที่สุดไง
ใช่ไหม
นี่ไงต้องถามน้องเขาสิ
ใช่ไหมฮะเนื้อหนึ่งคือเนื้อดีสุดใช่ไหมฮะ อืม
น้องตอบสั้นๆว่าค่ะ
อืม ดี
เอ้ยขอดูเนื้อหน่อยสิ อืม
เนี่ยพอดึงออกมาอย่างนี้เลย
อ๋อมันจะฉีกแล้วก็มีความยืดยืดหน่อย
ใช่ ใช่มันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วมันคือมันจะฉ่ำ ถึงข้างใน
กรอบนอกนุ่มในหวานในกรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
อืม ฉีกออกมาก็ยืดยืดอย่างนี้ อืม
อุ้ยดูเม็ดสิ
เนี่ย เรียกว่าเม็ดตายไหมทุกคน
ใช่เม็ดมันจะแห้งๆเขียวๆเนี่ยเห็นไหม
ใช่
เนี่ยเห็นไหม แห้งๆเขียวๆแบบนี้ทุกคน
นี่อันนี้คือเนื้อดี
อืม
อืม
เนื้อ
ร้านนี้นะครับขีดละห้าสิบห้าดีเลยชื่อร้านว่า
มีนา
นารีรัตน์นะครับ
อ้าวร้านอะไรกันแน่
ต้องร้านร้านไหนก็ได้ค่ะ อันนี้มันป้ายชื่อร้านแต่ร้านมีนาพี่
ชื่อ อ๋อเหรอชื่อร้านชื่อร้านมีนานะครับชื่อร้านมีนานะครับอยู่ตรงชื่อร้านนารีรัตน์
ชื่อร้านมีนามีนา ซอยอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าซอยอะไร
ซอยกลางพี่ซอยกลางไอยรา
ซอยกลางไอยรา
อ่าเดินเดินวนหาเอาแล้วก็จะเห็นคนสวยอยู่ตรงนี้นะละออละออยืนตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ
อืม อร่อย
อร่อยมาก
เนื้อดีกว่าที่ชิมวันก่อนอีกอ่ะ
เหรอ
อืม
จริงเหรอปังกว่าใช่ไหม
จริงอ่ะ ปังกว่า
อืมออกคุณเจริญเจริญค่ะ
ไป ไปเดี๋ยวไปชิมมันอื่นต่อนะครับ
โอเค ปังไม่ไหวแล้วแม่
มือสั่น
มือสั่นค่ะ
นี่
ต้องขอบคุณค่ะออกคุณเจริญเจริญพี่ต้น
นะครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ความร้อนเหมือนเขาแตก
อยากกินน้ำสะอาดสะอา ท
ให้ดูโลโก้นะครับทุกคน
ใครมาแล้วก็แบบมาไม่ถูกหรือยังไงก็โทรหาพี่มีนาเนาะรับสายไหมเนี่ย รับค่ะรับนะ
เบอร์โทรเลยนะศูนย์ หกสอง แปดหกสี่ห้าศูนย์หนึ่งหกนะครับ
เนื้อหวานฉ่ำ
นี่เนื้อดีมากเนื้อดีมากจำคนนี้ไว้คนสวยๆคนนี้
ก็คือจริงๆแล้วเวลาทุเรียนมาถึงก็คือพี่มีนาก็ฉีดอินซูลินเข้าไป
นี่เรามาเจอร้านแรกเราก็ติดใจเลย
อุ้ยแต่ของนางอร่อยจริงอ่ะ
นะใช่ไหม
หวานมากทุกคน save พุงฉันด้วย หวานมากทุกคน
เซฟพุง
หวานหอมแล้วแบบ โอ้จริงๆเนี่ยฉันคือฉันเพิ่งเริ่มกินทุเรียนเป็นฉันก็รู้สึกได้เลยว่าเออที่นี่คือปังเขาไม่ได้จ้างนะทุกคนแต่อร่อยจริงแล้วก็จ่ายตังค์ด้วยนะไม่ได้กินฟรี
เออ ใช่
พี่มีนาไม่ให้กินฟรีอ่ะพี่ต้นร้องไห้เลยเมื่อกี้
<laughs> อืม อะไรนี้ขีดละสามสิบเก้าบาท อ่ะเดี๋ยวลอง
ถ้าชิมมาไหนชิมมันสามสิบกว่าบาท
ค่ะค่ะ
นะ เออ อันนี้ขีดละสามสิบเก้าลองชิมดูก่อนเลยมั้ย
สามสิบเก้าคือแบบไหนเอ่ย
มันเป็นชะนีค่ะพี่
อ๋อเฮ้ยก็ได้อยู่นะ
อ๋อสาม สามสิบเก้าเป็นชะนีไม่ไม่เราต้องการเปรียบเทียบไงว่าระหว่าง
ใช่
หมอนราคานี้กับ ชะนีกับหมอน
อ้าวเขียนหมอนทองสามเก้า
อ๋อหนูไม่ได้เปลี่ยนป้ายตอนแรกขายราคาเดียวกันหมอนทองอยู่แพ็คเดียว
อ๋อ
ชะนีไข่อะ
เหลือแต่ชะนีไข่แล้ว
แต่นี้มันเนื้อไหนอะเป็นกรอบนอกนุ่มในปะ
อะไรครับหมอนทอง
หมอนกรอบนอกนุ่มในค่ะแต่ชะนีเนื้อกำลังดี
นะครับเดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับว่า ขีดละสามสิบเก้าบาทจะแตกต่างจากขีดละห้าสิบห้ายังไงนะครับ เขาปอกมาสวยเหมือนกันเลยนะ แต่เนื้อจะอาจจะแบบสีไม่เหลืองเท่า เดี๋ยวกัดเลยนะ ก็ใช้ได้นะ อืม ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ค่ะ
แม้แต่ว่าความมันอะ ความมันอาจจะไม่เท่าแบบโลไอขีดละห้าสิบห้าบาท แต่ก็ถือว่า
แล้วหวานไหมอ่ะ
ถือว่าอร่อยเลยนะ
กับราคาสามสิบเก้าใช่ไหม
ใช่สำหรับราคาสามสิบเก้า เนี่ยลองฉีกมา ก็แก่เหมือนกันนะ
เออก็โออยู่นะ
อืม
แต่ก็จะสู้ห้าสิบห้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ความมันอ่ะสู้ไม่ได้ โอเคนะครับเราก็ ชิมให้ดูทั้งแบบห้าสิบห้าบาทแล้วก็แบบสามสิบเก้าบาทแล้วนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกดูอีกทีหนึ่งนะอาจจะลองซื้อชิมก่อนก็ได้นิดนึงนะแล้วก็มาเลือกอีกทีหนึ่งแต่ในความรู้สึกว่า สามสิบเก้าบาทเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับก็รสชาติก็โอเคนะครับแต่ว่าห้าสิบห้าบาทเนี่ยคือหวานมันฉ่ำ คืออร่อยกว่า ชัดเจนนะครับก็คลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แหละนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ